ผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง โดยศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง จากการที่ชุดปฏิบัติการตำบลได้ลงพื้นที่เพื่อสอบถามปัญหา ในจำนวน 376 ครัวเรือน ตามรายชื่อที่ตกเกณฑ์ปี 2566 ซึ่งจากการลงพื้นที่ของทีมปฏิบัติการระดับอำเภอทั้ง 5 ทีม พบว่ามีครัวเรือนที่เดือดร้อนจริงๆ และต้องการความช่วยเหลือจำนวน 22 ครัวเรือน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือครัวเรือนของนางยุพา หยงหนู อายุ 62 ปี อยู่บ้านเลขที่ 54 หมู่ที่ 4 ตำบลพงตะเอี่ยม อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง ซึ่งเป็นผู้สูงอายุอยู่กับหลานสองคน อายุ 4 ขวบและอายุ 8 เดือน ซึ่งมีความต้องการช่วยเหลือคือการซ่อมแซมหลังคาบ้าน โดยศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง ได้ดำเนินการช่วยเหลือโดยใช้เงินกองทุนคนวังจันทร์ไม่ทิ้งกัน จำนวน 47,350 บาท ในการซ่อมแซมเปลี่ยนโครงหลังคาและหลังคาบ้าน ส่งผลให้ครอบครัวนางยุพา หยงหนู มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในมิติด้านที่อยู่อาศัย